Yeah, yeah, let's go.
สวัสดีครับ ผมวิทย์ UROX นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าขายดีของแบรนด์ UROX ครับผม เป็นเลเซอร์แสงเขียว รุ่น GT-51 เป็นรุ่นใหม่ของ UROX นะครับผม แต่เรามีหลายรุ่นนะครับ มีทั้งแสงแดง แสงเขียว เป็นสินค้าตัวแนะนำราคาก็ สองพัน นิดๆ ราคาไม่แพง ตัวนี้สามารถถ่ายระดับน้ำ ตั้งวงกบ ปูกระเบื้อง แม้กระทั่งตั้ง พวกตั้งกรอบรูปงานบ้านได้ ตั้งแนวไฟ ตั้งรางไฟได้ ถ่ายระดับได้ การใช้งานก็ได้หลากหลายครับผม อุปกรณ์ก็มีพวกขาตั้งให้ครับ มีแบตเสริม ให้หนึ่งตัว มีอะแดปเตอร์ให้พร้อมชาร์จ ชาร์จก็ชาร์จเร็วนะครับผม แต่เร็วไม่เท่าใจผมครับผม <laughs> ตัวนี้เป็นเลเซอร์ห้าเส้นนะครับ ราคาก็ย่อมเยาเหมาะสำหรับพี่ช่าง ปูกระเบื้องช่างก่อสร้างถ่ายระดับพวกนี้ได้ใช้ได้หมดเลย ก็ถ้าสนใจก็พบกันที่ฮาร์ดแวร์เฮ้าส์ครับผม สินค้าดีมีคุณภาพครับแบรนด์ UROX ครับผม พบกันได้ครับไม่ผิดหวัง ผมพี่เบิ้มของ UROX อยู่แล้วครับผม อะไรพร้อมบริการ สวัสดีครับ